ปัจจุบันนะคะการ work from home นะคะก็ทำให้เราเนี่ยอยู่บ้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้เราใช้อุปกรณ์ต่างๆ มากขึ้น ซึ่งวันนี้เองนะคะหนึ่งในฟังก์ชันที่เราอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็มาสาธิตการติดตั้งก็คือเต้ารับ USB ซึ่งก็มีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ ทั้งพอร์ต Type A แล้วก็ Type C นะคะ หรือแม้กระทั่งเต้ารับตัว ground ปลั๊กกาวคู่หรือปลั๊กกาวเดี่ยว เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์สวิตช์และเต้ารับรุ่น AvatarOn A นี้สามารถตอบโจทย์กับการทำงานในบ้านแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้ง USB กันนะครับ แต่การติดตั้ง USB ครั้งนี้เราจะติดตั้งทั้งแบบที่เป็น 1 โมดูลและ 2 โมดูลนะครับ จะเห็นว่า USB ของ Schneider เองจะมีทั้งแบบ Type A แล้วก็แบบ 2 โมดูลก็จะมีทั้ง Type C และ Type A ซึ่งแต่ละตัวเองนะครับ อย่างตัวที่เป็น 1 โมดูลเองเนี่ยรองรับสูงสุด 2.1 แอมป์ ส่วนตัวที่เป็น Type A และ Type C รองรับสูงสุดคือ 2.4 แอมป์ การติดตั้งง่ายๆเหมือนกัน แต่เราจะมีทริคเล็กๆนะครับสำหรับการติดตั้งแบบ 2 โมดูลแบบนี้นะครับอยู่ด้วยกันนะครับเราจะมีทริคเล็กๆก็คือเนื่องด้วยสายมันสั้น เปลี่ยนเป็นใช้ลูกเต๋าก็ได้หรือใช้ตัว Terminal Box แบบนี้ต่อสายเพิ่มมานิดนึง แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับที่ลายกับ neutral ด้านฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งตัวปลั๊ก AvatarOn A กันนะครับว่ามันง่ายขนาดไหน ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กของ AvatarOn A จุดสังเกตนะครับ ข้างหลังก็มีเทคโนโลยี Easy Clip อยู่เหมือนกันนะครับ สีแดงเป็นสายลายเข้านะครับ สีขาวเป็น neutral แล้วก็สีเขียวเป็นสาย ground เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัปเกรดตัวปลั๊กกัน ถ้าเกิดเราจะอัปเกรดโดยให้มันมีสวิตช์อยู่ด้านข้าง จะง่ายและไวขนาดไหน อย่างที่บอกปลั๊กของ AvatarOn A มีเทคโนโลยี Easy Clip โดยแค่กดแล้วก็ดึงสายออก ง่ายนิดเดียวทำให้ลดระยะเวลาในการทำงาน เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราถอดตัวเก่าออกนะครับ เราจะอัปเกรดเป็นรุ่นนี้ สังเกตง่ายๆเป็นปลั๊กแบบเดิม แต่มีสวิตช์ที่เพิ่มขึ้น ในการใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นห้องครัว เรามักจะเสียบหม้อหุงข้าว กาต้มน้ำร้อนเอาไว้นะครับ โดยปกติแล้วเราจะต้องดึงสายปลั๊กออก แต่คราวนี้ถ้าเกิดมีตัวสวิตช์ตัด เราไม่ต้องดึงปลั๊กออกเลย เราก็แค่กดปุ่มปิดและเปิดตรงนี้ง่ายๆครับ นิดเดียวอัปเกรดบ้านคุณได้ หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับ ทั้งตัว USB นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันนะครับว่าใช้งานได้ไหม เราจะเริ่มต้นด้วย USB Type C โอเคครับ ชาร์จไฟได้นะครับ มีปุ่มสัญลักษณ์ไฟ เดี๋ยวเรามาทดสอบ USB Type A กันนะครับ หลังจากการติดตั้งเสร็จว่าใช้งานได้หรือเปล่า โอเค เข้าชาร์จปกตินะครับ เรามาดูตัวที่ 2 กันนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ปึ๊บ เข้าชาร์จปกติครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ว่าตัวปลั๊กที่เราอัปเกรดตะกี้สามารถใช้งานได้ตามฟังก์ชันที่เราต้องการหรือเปล่า โอเคครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ เราจะกดเปิดปึ๊บ ไฟเข้าชาร์จปกตินะครับ เราเลิกการใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะกด ปิด โอเคครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ